นายกจะชิงยุบสภาหนีซักฟอก ประโยคนี้อาจทำให้หลายคนตกใจ แต่เรื่องราวเบื้องหลังนั้นซับซ้อนกว่าที่คุณคิดมาเจาะลึกเบื้องหลังการเมืองไทยล่าสุดกับประเด็นร้อนที่กำลังเป็นที่จับตามองกันครับ เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ออกมาเปิดเผยถึงรายละเอียดการพูดคุยกับนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อวานนี้ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งใช้เวลานานถึง สาม ชั่วโมงเต็ม หลายคนอาจสงสัยว่าคุยอะไรกันนานขนาดนั้น ร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าส่วนใหญ่เป็นการพูดคุยเรื่องงานที่นายกมอบหมายให้ไปสสางไม่มีเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องเลย ประเด็นหลักๆที่นายกเน้นย้ำคือเรื่องการแก้ไขปัญหาในแวดวงกีฬาซึ่งสะสมมานานและสมาคมกีฬาต่างๆมักมีปัญหาขัดแย้งกันอยู่เสมอนายกแสดงความเป็นห่วงภาพลักษณ์ของประเทศเพราะช่วงปลายปีจะมีเทศกาลแข่งขันซีเกมเกิดขึ้นและได้สอบถามถึงความพร้อมในการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมเพราะถือเป็นเรื่องสำคัญระดับชาติ นอกจากนี้ร้อยเอกธรรมนัสยังกล่าวถึงกำหนดการเดินทางไปนครฉงชิ่งประเทศจีนในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนเพื่อลงนามในข้อตกลงการขายสินค้าการเกษตรนายกแสดงความกังวลเกี่ยวกับราคาสินค้าเกษตรหลายชนิดที่ตกต่ำเช่นข้าวและสินค้าอื่นๆจึงต้องการขยายตลาดส่งออกให้มากขึ้นโดยมอบหมายให้กระทรวงพาณิชย์และกระทรวงเกษตรซึ่งมีอุปทูตประจำประเทศจีนถึงสามคนร่วมมือกันผลักดันเรื่องนี้ แต่ตรงนี้มีประเด็นที่น่าสนใจการขยายตลาดสินค้าเกษตรไปจีนเป็นเรื่องดีแต่หลายฝ่ายก็ตั้งคำถามว่าจะกระทบต่อเกษตรกรรายย่อยในประเทศหรือไม่เพราะอาจมีการแข่งขันที่สูงขึ้นและสินค้าจากจีนอาจเข้ามาตีตลาดภายในประเทศได้ ร้อยเอกธรรมนัสยังกล่าวถึงโครงการควิกวินที่จะมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนและรับปากว่าจะดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทยให้ได้ตามเป้าหมายภายในสี่เดือนซึ่งตนเองกำกับดูแลกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาอยู่ และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไปการดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาจำนวนมากอาจส่งผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้เราจะบริหารจัดการเรื่องนี้อย่างไรให้สมดุล นอกจากเรื่องงานแล้วร้อยเอกธรรมนัสยังเปิดเผยเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวกับนายอนุทินชาญวีรกุลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยว่าโทรศัพท์คุยกันทุกคืนจนภรรยาเข้าใจผิดโดยคุยกันเรื่องงานและนายกก็ให้กำลังใจในการทำงาน มาถึงประเด็นร้อนที่สุดร้อยเอกธรรมนัสยืนยันว่าที่ตนเองเคยพูดบนเวทีว่าถ้านายกจะถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจก็จะชิงยุบสภาก่อนนั้นเป็นคำพูดที่นายกเคยให้สัมภาษณ์ไว้จริงๆตนเองจึงถามนายอนุทินว่าจะเอาอย่างนั้นจริงหรือแต่ถึงแม้จะมีการยุบสภาคณะรัฐมนตรีก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าจะได้รัฐบาลชุดใหม่ แต่ตรงนี้แหละที่อาจก่อให้เกิดความขัดแย้งการยุบสภาหนีการอภิปรายไม่ไว้วางใจอาจถูกมองว่าเป็นการหลีกเลี่ยงการตรวจสอบและไม่เคารพต่อสภาผู้แทนราษฎร เมื่อถูกถามถึงเรื่องที่มีหลายเรื่องพาดพิงมาที่ตนเองร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าหลายเรื่องไม่เกี่ยวกับตนเองแต่เป็นเรื่องของคนรอบข้างซึ่งต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมและยืนยันว่าต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังเพราะบ้านเมืองวุ่นวายทุกวันนี้ก็เพราะการบังคับใช้กฎหมายยังไม่เข้มแข็งพอ สำหรับเรื่องที่เกี่ยวกับพรรคกล้าธรรมหรือตัวของร้อยเอกธรรมนัสเองก็เป็นเรื่องการเมืองที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะถูกตรวจสอบแต่การตรวจสอบจากคำครหาหรือข้อเท็จจริงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งตอนนี้พรรคได้ตั้งวอร์รูมเพื่อตรวจสอบข้อมูลและจะจัดการกับข้อมูลที่กล่าวหาพรรคอย่างเป็นระบบโดยใช้กฎหมายนำไม่ใช้อารมณ์หรือความคิดส่วนตัวและยึดถือประโยชน์ของชาติเป็นหลัก คำถามสำคัญคือคุณคิดว่าการที่นายกอาจจะชิงยุบสภาหนีการอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้นเป็นทางออกที่ดีที่สุดหรือไม่ และคุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นต่างๆที่ร้อยเอกธรรมนัสได้กล่าวมามาร่วมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้ในช่องคอมเมนต์เลยครับ